สวัสดีครับวันนี้จะมา สอนวิธีการ ตั้งช่องและค้นหาช่อง ของทีวี sharp Android นะครับผม ก่อนอื่นเลย ถ้าสมมติว่า ช่องนะครับผม อของเราอะ ขึ้นว่าไม่ ไม่มี สัญญาณนะครับผม หรือว่า มีช่องสัญญาณอยู่นะครับแบบนี้นะครับแต่ว่าเรามันไม่ มันไม่ครบนะครับ เราอยากค้นหาช่องใหม่นะครับผม สำหรับไอตัว ทีวี Android นะครับ ถ้าสมมติว่าขึ้นมาหน้านี้จะมี จะมีภาพหรือไม่มีภาพนะครับผมให้เรากดไป ที่ ใน รีโมทคอนโทรลนะครับผม ที่เขียนว่า Truth นะครับผมถ้าขึ้นไปแบบนี้แล้วนะครับให้กด Truth นะครับ อ่าก็จะขึ้นเป็น เมนูแบบนี้นะครับให้ เลื่อนมาที่การตั้งค่านะครับแล้วกด Enter นะครับผม หลังจากนั้นก็มาไปที่ช่อง แล้วก็ช่องนะครับ จะขึ้นคำว่าสแกนช่องนะครับผม ให้เรากดสแกนช่องนะครับ หลังจากนี้ทีวีเราก็จะเริ่มสแกนนะครับให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็เราอย่าลืมเสียบ สายอากาศนะครับ พอถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม เราก็ กดออก หรือกดปุ่มกลับได้เลยนะครับผม แล้วตอนนี้เราก็จะมีช่อง ครบทั้งหมดนะครับผม ถ้าทีวีเราไม่มีช่องหรือว่ามีช่องอยู่แล้วแล้วก็ไม่ครบนะครับให้ทำตามนี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม การ แคสวิดีโอนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ